69 Attention.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ กับสินค้า Hot Item นะครับ กับสินค้า Hot Item ลดเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝาก กดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ ร้านจะได้มีกำลังใจนะครับ มาไลฟ์สดนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้นะครับ ตอนนี้ มะพร้าวน่าจะขายดีนะครับ ตอนนี้มะพร้าวน่าจะขายดี เห็นเขาบอกว่ากินก่อนนอนแล้วจะดี ก็ ออกข่าวเลยทีเดียวนะครับสำหรับมะพร้าวนะครับ มาอีกหนึ่งไอเทมนะครับ สุดฮอตสวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อีกหนึ่งไอเทมนะครับฮอตเอาใจสาวๆมากเลยนะครับ กับไดร์เป่าผมจากฟิลิปนะครับ299 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชายชมอยู่นะครับ ก็ซื้อไปฝากแฟนได้นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าอยู่คนเดียวก็ซื้อไปใช้เองคนเดียวได้นะครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็ดี เอาไว้ใช้ช่วงวาเลนไทน์ก็ได้นะครับ เป็นของขวัญช่วงวาเลนไทน์ก็ได้ 299 บาทครับ กับไดร์เป่าผมจากฟิลิปนะครับ แวะเข้ามาเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามร้านนะครับ แล้วก็ยังที่สำคัญนะครับ วันนี้โค้ดส่วนลดนะครับ0 บาทก็มีโค้ดส่วนลดให้แล้วนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ299 บาทนะครับ ราคาพิเศษนะครับวันนี้299 บาทวันนี้นะครับ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ อีก 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นวันถัดไปแล้วนะครับ สามารถนะครับ ใครที่เปิดร้านอยู่หรือว่าวางแผงลอยขายนะครับ ก็สามารถ สั่งนะครับ ปริมาณเยอะๆนะครับ แล้วก็เอาไปจำหน่ายได้นะครับ มาฟังในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ หลักๆเลยนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ พับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้กำลังวัตต์ 2,000 วัตต์นะครับ แล้วก็ มีปุ่มปรับความแรงถึง 3 ระดับนะครับ ฟังก์ชันลมเย็นนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันลมเย็นเนี่ยจะช่วยถนอมผมนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันผสมนะครับ ร้อนกับเย็นนะครับ ฟังก์ชันที่ 2 แล้วก็ฟังก์ชันที่ 3 ก็จะเป็นลมแรงเลยนะครับ มี 3 ระดับนะครับ ให้คุณได้เลือกนะครับ กับ เจ้าไดร์เป่าผมจากฟิลิปนะครับ ราคาพิเศษนะครับ299 บาทนะครับ นี่ แล้วก็มีตัวปรับทิศทางลมนะครับ สามารถหมุนได้นะครับ ราคาพิเศษเลย 299 บาทนะครับ คุ้มกันมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามร้านนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลย กับเจ้าไดร์เป่าผมจากฟิลิปนะครับ 299 บาทนะครับสำหรับคุณสาวๆนะครับ อันนี้เสียงเบานะครับสำหรับฟังก์ชันลมเย็นผมขอบอกไว้ก่อนนะครับอุณหภูมิจะประมาณ 40-50 องศานะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับกำลังวัตต์ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สามารถปรับระดับนะครับได้ถึง3ระดับกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะครับพกพาสะดวกนะครับเก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้นะครับ ลองให้ดูหน่อยค่ะเดี๋ยวผมลองให้ดู อันนี้เป็นฟังก์ชัน ระดับที่1นะครับ นี่ ระดับที่1เสียงก็จะประมาณนี้ ไม่ดังมาก อุณหภูมิประมาณ 40-50 องศานะครับจะไม่ใช่แบบว่าลมเย็นเลยนะลูกค้าบางคนนะครับลูกค้าบางท่านซื้อไป คือความคาดหวังเป่าออกมาแล้วจะเย็นมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะอุณหภูมิประมาณ 40-50 องศานะครับในส่วนของฟังก์ชันลมเย็นนะครับนี่เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายแล้วก็ ฟังก์ชันที่2อันนี้ระดับที่2นะครับ อันนี้ระดับที่2นี่ระดับที่2ระดับที่2นะครับ อันนี้จะเป็น ฟังก์ชันระดับที่2นี้จะเป็นลมเย็นผสมกับลมอุ่นนั่นเองนะครับจะช่วย ถนอมเส้นผมนะครับอ๋อช่วงนี้มะพร้าวราคาแพงถึงว่าพ่อค้าหาซื้อไม่ได้เลยช่วงนี้ มะพร้าวราคาแพงมากครับช่วงนี้ มาดูในส่วนของฟังก์ชันที่3นะครับอันนี้ก็สำหรับคนผมยาว เดี๋ยวพ่อค้าจะให้ฟังเสียงนะครับอันนี้ระดับที่1นะครับลำดับที่1อันนี้ลำดับที่1นะครับ แล้วก็ ลำดับที่2ครับ แล้วก็ลำดับที่3อันนี้ลำดับที่3พกพาง่ายครับพกพาง่ายแล้วก็ตัวเครื่องนะครับรับประกันจากฟิลิป2ปีนะครับแล้วก็ถ้าสินค้ามีปัญหาภายใน7วันนะครับทางร้านของเรานะครับ เปลี่ยนเครื่องใหม่เลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับค่าในการจัดส่งในการเปลี่ยนนะครับเราจะเป็นคนออกให้นะครับแล้วก็โอนค่าส่งให้คืนกับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ พกพาง่ายครับเล็กกระทัดรัด อันนี้มาเอาใจคุณสุภาพสตรีกันนะครับหรือว่าคุณสุภาพบุรุษก็สามารถใช้ได้นะครับ สำหรับเซตผมนะครับ แล้วก็มาอีกหนึ่ง item นะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับนี่ เป็นนะครับเครื่องโกนหนวดนะครับซีรีส์พันรุ่นใหม่ล่าสุดจากฟิลิปเลยนะครับ สองเครื่องนี้ต่างกันยังไงนะครับอย่างแรกเลยซีรีส์ รุ่นนี้ จะเป็นตัวท็อปของในซีรีส์พันนะครับ รหัสรุ่นก็คือ S1301 นั่นเอง 1301 นะครับแล้วก็ตัวรองลงมานะครับ รหัสอยู่ที่ S1103 นั่นเอง อย่าจำสับสนกันนะ เพราะว่า 2 รุ่นนี้ จะมีฟังก์ชันที่ ฟังก์ชันเหมือนกันก็ได้ ฟังก์ชันเหมือนกัน แต่ข้อต่างนะ ข้อต่าง นะครับ รุ่น S1301 นะครับ แบตเตอรี่จะสามารถใช้ได้ 40 นาที ชาร์จ 1 ชั่วโมงนะครับ ชาร์จ 1 ชั่วโมงจะสามารถใช้ได้ 40 นาที แล้วส่วนตัวน้องเล็กนะครับ S1103 แบตเตอรี่ใช้ได้ 30 นาทีนะครับสำหรับการชาร์จ 8 ชั่วโมงแบตเตอรี่จะต่างกัน ราคาก็จะต่างกันด้วยนะครับ ราคาก็จะต่างกันด้วยนะครับ S1301 นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ วันนี้ นะครับ เหลือ 899 บาทนะครับ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ ผมขึ้นลิงก์ให้แล้ว 899 บาทนะครับสำหรับ S1301 นะครับ คุณสมบัติพิเศษอีก อื่นๆนะครับ ก็จะมี ใบมีดของเขา นี่ลักษณะเด่นเลยนะครับ คุณผู้ชม ใบมีดของเขานะครับ มีถึง 27 ใบมีดนะครับ สามารถโกนหนวดนะครับ เนี่ยผมก็หนวดเยอะเหมือนกัน ผมก็ใช้รุ่นนี้ โกนหนวดนะครับ ได้เกลี้ยงเกลาแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บของผิวหนังได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับนะครับ ใบมีดของฟิลิปถึง 27 ใบมีด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ สามารถเปิดภายในนะครับ เอาเศษของเส้นผมนะครับ ไปทิ้งได้นะครับ นี่ครับ เอาเศษเส้นผมไปทิ้งได้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ กันน้ำนะครับ ตัวเครื่องกันน้ำนะครับ ไม่ใช่เอาไปจุ่มในกระมังเลยนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ตัวเครื่องกันน้ำก็คือสามารถล้างนะครับ เอาน้ำล้างส่วนหัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นนะครับ S1301 นะครับ ราคาพิเศษเลยเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ 899 บาทนะครับ คุณผู้ชม 899 บาทช่วงไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พิเศษเรามีโค้ดส่วนลดเพิ่มให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ซื้อในช่วงไลฟ์ก็จะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ นี่ ส่วนของน้องเล็กนะครับ ราคาก็จะ ซอฟลงมาอีกนิดนึงนะครับ790 บาทนะครับ790 บาทนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ส่วนต่างก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้จะชาร์จแบต 8 ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้ 30 นาทีนั่นเองนะครับ ชาร์จ 8 ชั่วโมงใช้ได้ 30 นาทีสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดสั่งได้เลยนะครับ กับสินค้าราคาพิเศษวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ อันนี้มาเอาใจ คุณสุภาพบุรุษนะครับ หรือว่าจะซื้อคู่นี่แบบนี้ ซื้อเป็นของฝากได้นะครับในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีของฝากนะครับของขวัญของฝากนะครับก็สามารถซื้อเป็นของฝากได้ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับใช้เวลาส่งจัดส่งนะครับ2วัน2วันเท่านั้นเองนะครับเราใช้บริษัทขนส่ง J&T นั่นเองนะครับ J&T Express นะครับ นี่กรุงเทพปริมณฑล2วันนะครับส่วนต่างจังหวัดนะครับ 3-4 วันนะครับ ตัวเครื่องรับประกัน2ปีใช้ดีมากๆ27ใบมีดนะครับไม่ว่าจะหนวดเยอะแค่ไหนนะครับก็ นะครับสามารถโกนได้เกลี้ยงเกลาเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับนี่ ของคุณผู้หญิงนะครับไดร์เป่าผมนะครับรุ่น BHC 1010 นะครับ ราคาพิเศษ299 บาทนะครับราคาพิเศษเลยนะครับวันนี้299 บาทนะครับ แล้วก็ขอฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ของเพจเราด้วยนะครับวันนี้ราคาพิเศษเลยเฉพาะวันนี้นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็หมดวันนะครับอันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับเรามาเอาใจนะครับคนนอนดึกกันวันนี้นะครับสำหรับนะครับเจ้าไดร์เป่าผม299 บาทนะครับคุ้มกันมากๆเลย สำหรับ คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาไดร์เป่าผมนะครับก็สามารถนะครับ แวะเข้ามานะครับแวะเข้ามา สั่งซื้อไดร์เป่าผมกับเราได้นะครับในราคาพิเศษ นี่รับประกัน2ปีนะครับรับประกันร้าน7วันนะครับมีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ตอนนี้เหลือคนดูอยู่10คนนะครับ เป็นกำลังใจให้พ่อค้านะครับ หรือรุ่นนี้นะครับเหลือ899แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถกดลิงก์หรือว่ากดเข้าไปในร้านค้าของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเตารีด เอาใจคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับเตารีด นี่ อันนี้คือ ใช้ดีมากๆเตารีดรุ่นนี้ คุณสมบัติเด่นๆของเขานะครับ คุณสมบัติเด่นๆของเขาเลยตัวนี้ป้องกันรอยขูดขีดได้ดี นะครับ หน้าเตาของเขาป้องกันรอยขูดขีดได้ดีมากๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่นะครับมีปัญหาที่ซื้อเตารีดแล้วนะครับเวลารีด โดนซิปโดนกระดุมแล้วทำให้หน้าเตารีดเป็นรอยแล้วไปรีด เสื้ออื่นๆนะครับแล้วทำให้ตัวเสื้อนั้นนะเป็นขุยนะครับผมแนะนำรุ่นนี้หน้าเตาแข็งแรงทนทานแล้วก็นะครับยังมีในส่วนของระบบ เขาเรียกว่าระบบกรองตะกันนั่นเองนะครับเป็นระบบกรองตะกันอย่างดีนะครับ เตารีดรุ่นอื่นๆนะครับ จะไม่มีระบบกรองตะกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้ตะกันนะครับ ที่มันสะสมมันออกมาตามรูหน้าเตา แล้วเวลาเรารีดผ้านะครับ มันก็จะเป็นแบบ เศษขาวๆอะครับ มันจะเป็นเศษขาวๆออกมา เวลาเรารีดผ้า รุ่นนี้มีไม่ต้องห่วงเลยนะครับ รีดผ้า ถ้าผ้าสีดำนะครับ เตารีดรุ่นไหนที่ไม่มีที่ดักตะกันนะครับ แล้วเวลาตะกันที่มันเยอะขึ้น เวลารีดเสื้อผ้าสีดำนะครับ จะเป็นเม็ดขาวๆติดตามเนื้อผ้านะครับ เรามาดูวิธีนะครับ ว่าเขาดักตะกันยังไง เราปลดล็อกตรงนี้ครับ ตะกันก็จะอยู่ด้านในตรงนี้ครับ ปลดล็อก นี่ เนี่ยครับ ตะกันจะออกมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอาในส่วนนี้ครับ ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็ กลับมาใส่ง่ายได้ ครับ แล้วก็ล็อก นี่ ความจุน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าไหนๆนะครับ รีดเรียบรีดลื่นได้ง่ายมากๆเลยนะครับ กับเตารีดนะครับ แล้วก็ยังมีส่วนของฟังก์ชันนะครับ มี Eco Mode นะครับ มี Turbo Mode นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ไม่ใช้ไอน้ำก็มีนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวนี้จะเป็นสเปรย์พ่นน้ำนะครับ แล้วก็ส่วนสวิตช์ด้านล่างนี้ กดเพิ่มไอน้ำสำหรับนะครับ กดเพิ่มไอน้ำสำหรับอะไร สำหรับ ผ้ายีน ผ้าหนา ผ้าที่มีความหนามากๆนะครับ ท่านก็สามารถนะครับ กดเพิ่มไอน้ำในโหมดของนี้ได้นะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนครับ ที่มีข้อมูลสอบถามก็สามารถพิมพ์แชทถามมาได้เลยนะครับ วันนี้ ราคาพิเศษนะครับ 1,890 บาทนะครับ ราคาปกติ 2,390 วันนี้วันเดียวนะครับ ลดเหลือเพียง 1,890 บาทนะครับ ส่งฟรีให้ท่านถึงที่บ้านเลยนะครับ กับสินค้าราคาพิเศษนะครับ จากร้านดีใจของเรานะครับ พร้อมแจกให้กับคุณลูกค้าทุกท่านกันเลยทีเดียวครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับ สินค้าเรามีหลากหลายรูปแบบนะครับ อันนี้จะเป็นช่องเติมไอน้ำ เปิดเติมไอน้ำได้ง่ายครับ กำลังวัตต์ 1,200 วัตต์นั่นเอง โอเค สำหรับการไลฟ์ครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาอุดหนุนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ